อันนี้ก็เป็นโรออนก็น่าจะไม่ใช่นะครับ <laughs> เหรียญน่าจะอยู่ในนี้นะครับ ขออนุญาต สลามและสวัสดี FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะไปรับของที่คิวนาจะเหนนะครับ ที่ FC ส่งเหรียญมาก่อนมาทางคิวรถตู้สายยะลาหาดใหญ่สายสะบ้าย้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมมารับของแล้วนะครับที่คิว รถยะลาหาดใหญ่สายสะบ้าย้อยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในจะเป็นเหรียญอะไรกันบ้างนะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นของอะไรกันบ้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ของจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ที่ FC จาก หาดใหญ่นะครับ ส่งเหรียญมาก่อนมาทางคิวรถตู้ ยะลาหาดใหญ่สายสะบ้าย้อยนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาต แกะนะครับ อันนี้เป็นทิชชู่น่าจะไม่ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นโรออนก็น่าจะไม่ใช่นะครับ <laughs> เหรียญน่าจะอยู่ในนี้นะครับ ขออนุญาต แกะครับ FC ส่งมา2เหรียญนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ เหรียญที่หนึ่งก็จะเป็น เหรียญ ช้าง 1 บาทของรัชกาลที่ 6 ครับ แล้วก็ เหรียญที่2ก็จะเป็นเหรียญนกคาบหญ้านะครับ ซึ่งนกคาบหญ้ารุ่นนี้หายากนิดนึงนะครับแล้วก็มีราคาหน่อย ส่วนใหญ่จะเจออีกรุ่นนึงครับ เดี๋ยวผมมีรูปมาให้นะ ซึ่งนกคาบหญ้า รุ่นอีกรุ่นเนี่ย พบเจอ เยอะครับ ราคาก็เลยไม่แพงรุ่นนี้อาจจะแพงหน่อยครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใน EP ต่อๆไปครับนะสำหรับนกคาบหญ้ารุ่นนี้ว่าผมรับซื้ออยู่เท่าไหร่นะครับ ส่วน เหรียญ ช้าง รัชกาลที่ 6 เนี่ย ถ้ารุ่นตัวแพงคือจะเป็นปี 2461 เราดูตรงนี้นะครับ 2461 รับซื้ออยู่เหรียญละ ประมาณ 5,000 บาท รองอันดับ 2 ก็ 2457 ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ส่วน อีก ปีหนึ่งลำดับที่ 3 ก็จะเป็น 2456 ครับเหรียญละ 1,000 ถึง 1,500 บาทนะครับ ส่วนนอกเหนือจาก 3 ปีเมื่อกี้ก็คือปี 2458 5960 อย่างเช่นอย่างนี้นะฮะ รับซื้ออยู่แค่เหรียญละ 500 ถึง 700 บาทเองนะครับ ใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือ เขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ 300 ถึง 500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27 กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ 200 กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ตตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่9หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญ20 บาท3รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระ200 บาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระ200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ
ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลข123จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ